ครับพี่น้องว่าพอแล้วครับพี่น้องของดีบัดที่นี่น่ากินสมครับพี่น้องหอยอ้วนตัวเอ็นเตียนอยู่ไหมไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนี่บักม่วงครับพี่น้อง โอ้ยบักอ่อนต้อนคักกับบัดนี้นี่ ไม่ได้ โอ้ยตำนานเต็มเงียมอยู่ หมากม่วงพันธุ์ใดน้อนี่ เออต้นบ่ใหญ่นะครับพี่น้องแต่ว่าลูกดกดกเต็มเต็มเลยครับพี่น้องมา เดี๋ยว เดี๋ยวสิงดีสิพามาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องต้นบักม่วงต้นนี้ดกบักอย่างจังครับพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆเลย นี่เป็นจังไดครับพี่น้องนี่ ต้นบ่ใหญ่ครับนี่ แต่ว่าลูกเบิ่งเบิ่งลูกเพิ่นดูติล่ะครับพี่น้องมีแทบทุกกิ่งทุกงาเลยครับนี่ ดกคักครับพี่น้องนี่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  บากม่วงครับพี่น้องบากม่วง ใกล้สิแก่แล้วครับนี่ แต่ว่าพันธุ์ใดเนาะนี่ว่าเมื่อกี้ก็ลืมถามเจ้าของสวนเพิ่น เป็นบักม่วงพันธุ์ใดล่ะพี่น้อง เบิ่งซอยกันแหม่ พี่ดา หอยต้นเต้นเต้นเต้นอยู่ครับเพีย เอ้ยอ่อนซ่อนขาย เป็นตาอ่อนซ่อนครับนี่ หมากม่วงครับนี่หน่วยนี่เป็นตะกินครับเดี๋ยวมองๆอยู่นี่ อ่ะครับพี่น้องมีหอยบักม่วงพูดอีกต้นหนึ่งไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น บ่ได้มีต้นเดียวเด้อครับพี่น้องต้นนี้กระดกคือกัน เอ๊ะ หอยลงอยู่แถบ ใต้ดินก็มีครับพี่น้องนี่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  ว่าได้ลูกอ่ะ ลูกดกขนาดครับพี่น้องพูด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  โอ้บักม่วงพันธุ์ไหนเนาะนี่ ซ้ำจะกินสมนี่พ่อแล้วครับพี่น้องแต่ว่า เพิ่นน่าจะจงเอาไว้ให้มันแก่ๆไว้กินสุกบ้างครับนี่ ลูกลูกหลายครับพี่ พูดอะ ลูกบักม่วง แต่ว่าต้นนี้ค่อนข้างจะบ่คือต้นแรกครับพี่น้องเพราะต้นแรกจะดกกันเห็นแต่ว่าก็พอมี นี่ครับ ม่วงพันธุ์ใดเนาะนี่ นี่นี่มาเบิ่งลูกอยู่ข้างล่าง หอยอ้วนตัวเน้นเต้นเลยครับพี่น้อง นี่ ปากม่วงครับปากม่วง อ่ะถอยมาเบิ่งต้นชัดๆครับ เอ้ต้นเพิ่นก็สิลักษณะนี้แหละ นี่เห็นป่ะพี่น้องนี่วันยานี่ไปเบิ่งบักม่วงว่าบัดที่นี่พ่อใหญ่เราไปเก็บมาให้กินแล้วเราเห็นเป็นด้อมๆมองๆอยู่ต้นบักม่วงแล้วสงสัยแล้วว่าสิงห์ลีอยากแล้วก็เลยเก็บมาให้พ่อใหญ่แล้วก็ใจดีใจดีเลยครับพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านมาทางหนองจอกก็แวะมาเยี่ยมแล้วเด้อครับพี่น้องพักย่างอาญาเพราะเอ้ยบ่อยากแต่ว่าซอยคาปุ๋ยแล้วลำเนี่ยเด้อ <laughs> จะจะเอาที่หลายแล้วว่าแต่แล้วบ่ได้ว่าดอกสิงห์ลีว่า เอาเป็นคนใจดีใจดีครับพี่น้องอ่ะที่ได้กินบักม่วงน้ำพ่อใหญ่ล่ะครับพี่น้องขอจบคลิปไว้ซ้ำนี่ล่ะไปสวาป่าบักม่วงเกินบาทที่นี่แซ่บๆ